สวัสดีครับ สวัสดีทางช่องเหรียญหายากนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีเหรียญมาให้รับชมอีกเช่นเคยนะครับ จะเป็นเหรียญอะไรยังไงบ้างนั้นไปติดตามชมเหรียญเลยนะครับ เหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึก700ปีลายสือไทยนะครับ ชนิด10 บาทเนื้อนิกเกิลนะครับ นี่เป็นด้านหลังของเหรียญนะครับ จะพิมพ์คำว่าที่ระลึก700ปีนะครับ ลายสื่อไทยนะครับ ส่วนด้านล่างของเหรียญนะครับ จะเขียนว่าประเทศไทยนะครับพ.ศ. 2526 ครับ ชนิด10 บาทครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปพ่อขุนรามคำแหงนะครับ แล้วก็จะมีข้อความด้านบนว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ ส่วน ด้านล่างก็จะเขียนว่า พระผู้พระราชทาน กำเนิด ลายสื่อไทยนะครับ ส่วนขนาดและความกว้างของเหรียญนะครับ ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 32 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 15 กรัมนะครับ อันนี้เป็นขอบเฟื่องของเหรียญนะครับ เหรียญรุ่นนี้จำนวนผลิตมาเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมให้รับชมคลิปเลยนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ ผมจะให้ชมเหรียญ สตางค์แดงนะครับ อันนี้เป็น1สตางค์ทองแดงนะครับ เป็นลายกนกนะครับ ค่อนข้างจะหายากกว่าลายกงจักรนะครับ ปีพ.ศ. 2484 นะครับ อันนี้ ผมให้ชมหน้าหลังนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ไม่มีขอบเฟื่องนะครับ สภาพเดิมๆเลยนะครับ ไม่ผ่านการล้างการขัดใดๆนะครับ สีก็ออกจะ เขียวๆหน่อยนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับจำนวนผลิตขึ้น เยอะพอสมควรนะครับ ชุดนี้นะครับผมได้มา10 เหรียญนะครับ ก็เลยได้มาทำเป็นคลิปให้รับชมนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์หรือได้ความรู้ก็ช่วย กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ